นี่คือเคสคดีที่ครั้งหนึ่งเคยทำให้คนสเปนช็อกและตกตะลึงค่ะ แต่ทว่าพวกเขาต้องช็อกและตกตะลึงหนักไปกว่าเดิมเมื่อรู้ว่าใครคือฆาตกร เรื่องราวที่เราจะเล่าเป็นเรื่องราวของหนูน้อยที่อาศัยอยู่ในชุมชนยิปซี โดยชุมชนนั้นก็คือคนยิปซีที่อพยพมาจากประเทศโรมาเนีย หลังจากนั้นพวกเขาก็มาตั้งรกรากที่ประเทศสเปนในจังหวัดอัลเมเรียค่ะ นั่นหมายความว่าคนในชุมชนเนี่ยก็จะเป็นเครือญาติกันนะคะ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยมีรากเหง้าแล้วก็มีที่มาเหมือนกัน และเรื่องราวที่เราจะเล่าเนี่ยก็เป็นเรื่องราวของหนูน้อยมอนเซรัตฟาฮาโดอายุ 7 ขวบ เมื่อพูดถึงมอนเซรัตกับผู้คนที่อาศัยอยู่ในชุมชน พวกเขาก็จะรู้ค่ะว่าหนูน้อยมอนเซรัตเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงที่ร่าเริงน่ารักอ่อนหวาน เรียกง่ายๆว่ามอนเซรัตเนี่ยคือขวัญใจของคนในชุมชนเลยนะคะ เพราะว่าเธอเป็นเด็กผู้หญิงที่หน้าตาน่ารักแล้วก็เป็นเด็กผู้หญิงที่กล้าแสดงออกค่ะจนกระทั่งในวันที่ 17 มีนาคมปี 2002 มอนเซรัตในตอนนั้นเธอก็อาศัยอยู่กับคุณแม่แล้วก็คุณพ่อ เธอเนี่ยได้ขออนุญาตคุณแม่ไปร่วมงานวันเกิด ซึ่งเป็นงานวันเกิดของคนที่ก็เป็นเครือญาติของเธอได้แหละค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าชุมชนเนี้ยเขาเป็นญาติเครือญาติกันหมดเลย เธอเนี่ยก็ได้ขอคุณแม่ไปงานวันเกิด แต่ในตอนนั้นคุณแม่เนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวคุณแม่จะเดินไปส่งมอนสรัตที่งานวันเกิด หลังจากที่คุณแม่มาส่งมอนสรัตที่งานวันเกิดเนี่ยนะคะ คุณแม่ก็ได้บอกกับมอนสรัตว่าเดี๋ยวอีก3ชั่วโมงแม่จะกลับมารับนะ หลังจากนั้นเนี่ยมอนสรัตก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเธอได้ยินในสิ่งที่คุณแม่พูดหรือเปล่า เพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยเธอน่าจะกำลังแบบใจจดใจจ่อกับงานวันเกิด แต่พอหลังจากที่มอนสรัตอยู่ในงานวันเกิดได้2ชั่วโมงเนี่ยเธอก็ได้บอกกับคนที่อยู่ในงานวันเกิดนะว่าเนี่ยเดี๋ยวเธอขอตัวออกจากงานวันเกิดก่อนนะ เพราะว่าเธอเนี่ยจะไปบ้านของย่าทวดค่ะและหลังจากนั้นนะคะหนูน้อยมอนสรัตก็ได้ออกจากงานวันเกิด โดยที่คนในงานวันเกิดเนี่ยก็ทราบค่ะว่าหนูน้อยมอนสรัตจะไปที่บ้านของย่าทวดหลังจากนั้นคุณแม่ของหนูน้อยมอนสรัตก็มารับมอนสรัตที่งานวันเกิด ในตอนนั้นคนที่งานวันเกิดก็บอกกับคุณแม่ว่าตอนนี้มอนสรัตไม่ได้อยู่ในงานวันเกิดนะ เพราะว่ามอนสรัตเนี่ยได้ขอกลับไปก่อน โดยมอนสรัตบอกว่าเธอเนี่ยจะแวะไปหาคุณย่าทวดที่บ้าน หลังจากนั้นแม่ของมอนสรัตเนี่ยก็ได้ไปตามหาตัวมอนสรัตที่บ้านของย่าทวด ในตอนนั้นนะคะย่าทวดก็บอกว่าเนี่ยมอนสรัตไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วนะ เหมือนกับว่าตอนนี้ มอนสรัตเนี่ยได้เดินกลับบ้านไปแล้ว ซึ่งในตอนนั้นนะคะแม่ของหนูน้อยมอนสรัตเนี่ยก็รีบเดินกลับบ้านค่ะ เพราะคิดว่าเธอกับลูกเนี่ยอาจจะสวนทางกันหรือเปล่า ลูกของเธออาจจะอยู่ที่บ้านแล้วในตอนนี้ แต่ทว่าหลังจากที่แม่ของมอนสรัตไปถึงบ้านเนี่ยก็ยังไม่พบตัวของหนูน้อยมอนสรัตแต่อย่างใด ในตอนนั้นคุณแม่คิดว่า อาจจะมีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับมอนสรัตเพราะว่าเป็นไปไม่ได้ที่เธอเนี่ยจะหลงทางภายในหมู่บ้านเพราะว่าชุมชนนั้นเป็นชุมชนที่มอนสรัตรู้จักถนนหนทางแล้วก็รู้จักผู้คนในชุมชนเป็นอย่างดีและในตอนนี้แม่ของหนูน้อยมอนสรัตได้ตัดสินใจโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะซึ่งตลอดทั้งคืนของวันที่ 17 เนี่ยนะคะพ่อแม่แล้วก็คนในชุมชนเนี่ยต่างพยายามตามตัวของหนูน้อยมอนสรัตแต่ทว่าในคืนนั้นนะคะในคืนวันที่ 17 เนี่ยก็ยังไม่มีการพบเจอตัวหนูน้อยมอนสรัตแต่อย่างใดค่ะจนกระทั่งวันรุ่งขึ้นคือวันที่ 18 เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็คนในชุมชนเนี่ยได้ร่วมกันตามหาตัวหนูน้อยมอนสรัตเรียกง่ายๆว่าตอนนี้ข่าวคราวการหายตัวไปของหนูน้อยมอนสรัตก็เป็นที่รับรู้กันทั่วชุมชนแล้วและด้วยความที่หนูน้อยมอนสรัตเป็นที่รักของผู้คนในชุมชนนะคะคนในชุมชนเนี่ยก็ต่างตามหาตัวเธออย่างสุดความสามารถค่ะ จนกระทั่งช่วงเวลา 01:45 น.มีผู้ชาย2คนค่ะเขาเห็นกล่องใบหนึ่งวางไว้อยู่ที่บริเวณถนนในชุมชนโดยที่กล่องใบนี้นะคะผู้ชายทั้งสองคนเนี่ยจำได้ค่ะว่าเอ๊ะก่อนหน้านี้ประมาณ20นาทีก่อนเนี่ยมันยังไม่มีกล่องมาวางไว้ตรงนี้เลยนะแล้วทำไมตอนนี้เนี่ยถึงมีกล่องปริศนามาวางตรงนี้ได้ชายทั้งสองคนเนี่ยพวกเขารู้สึกใจคอไม่ค่อยดีค่ะพวกเขาก็เลยเดินไปที่กล่องปริศนาใบนั้นและหลังจากนั้นชายทั้งสองคนเนี่ยได้ทำการเปิดกล่องออกมาดูพวกเขาก็พบกับร่างกายของเด็กคนหนึ่งในขณะที่ศีรษะของเด็กเนี่ยถูกตัดออกแล้วก็ถูกห่อด้วยผ้าค่ะ หลังจากที่ชายทั้งสองคนเห็นว่าในกล่องปริศนามีอะไรพวกเขาจึงทำการแจ้งเจ้าที่ตำรวจเจ้าที่ตำรวจก็มาตรวจสอบ สิ่งที่อยู่ในกล่องปริศนาในตอนนั้นนะคะตำรวจก็ได้เชิญสมาชิกในครอบครัวของมอนสรัตมาดูสิ่งที่อยู่ในกล่องเพื่อที่จะระบุตัวตนของศพว่าจะใช่มอนสรัตหรือเปล่าและจากการที่ครอบครัวเห็นรูปพรรณสันฐานร่างไร้วิญญาณที่อยู่ในกล่องปริศนาไม่ว่าจะเป็นสีผมรูปร่างใบหน้าที่ก็สามารถจำได้นะคะบางส่วนพวกเขาก็ยืนยันค่ะว่า ศพที่อยู่ในกล่องก็คือหนูน้อยมอนสรัตวัย7ขวบที่หายตัวไปก่อนหน้านี้ค่ะ และในตอนนี้นะคะเจ้าที่ตำรวจเขาก็ได้ข้อมูลสำคัญมาข้อมูลหนึ่งค่ะก็คือว่าชายสองคนที่มาเห็นกล่องปริศนาวางไว้ที่ถนนเนี่ยพวกเขาบอกกับตำรวจนะคะว่าจริงๆแล้วกล่องใบเนี้ยเมื่อประมาณ20นาทีก่อนที่พวกเขาจะเห็นเนี่ยมันไม่มีกล่องใบนี้วางไว้ที่ถนนนะคะเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยคนชุมชนเนี่ยก็แบบเหมือนกับพยายามตามตัวหนูน้อยมอนสรัตใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเขาจำได้ค่ะว่าพวกเขาเนี่ยเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปคือมันยังไม่เห็นกล่องนี้เลยจนกระทั่งจู่ๆนะคะในเวลา 01:45 น.ก็มีกล่องปริศนามาวางไว้ตรงนี้ค่ะ และจากข้อมูลนี้เองทำให้เจ้าที่ตำรวจคาดการณ์ว่าตัวของผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นคนที่อยู่ภายในชุมชนแห่งนี้แหละค่ะเผลอๆพวกเขาอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ร่วมค้นหาหนูน้อยมอนสรัตโดยที่เขานะคะพยายามที่จะหาเวลาเอากล่องเนี่ยมาทิ้งไว้ตรงบริเวณถนนของชุมชนเมื่อสบโอกาสแล้วก็เห็นว่าได้เวลาอันสมควรแล้วพวกเขาเนี่ยจึงได้ทำการย้ายกล่องออกจากบ้านมาวางที่ถนนในชุมชนค่ะ และในตอนนี้เจ้าที่ตำรวจก็ได้หลักฐานมา1ชิ้นนะคะนั่นก็คือกล่องที่ใช้ใส่ศพหนูน้อยมอนสรัตเจ้าที่ตำรวจก็อาจจะต้องมีการติดตามหาที่มาของกล่องนี้ค่ะว่ากล่องนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรเพื่อที่ว่าจะได้สืบหาคนร้ายต่อไปค่ะในฝั่งของแพทย์ที่ชันสูตรพลิกศพมอนสรัตนะคะพวกเขาได้ระบุว่าหนูน้อยมอนสรัตถูกแทงที่ร่างถึง36แผลส่วนสาเหตุการเสียชีวิตก็มาจากศีรษะของเธอถูกกระแทกอย่างรุนแรงมอนสรัตยังได้รับบาดเจ็บใต้ผิวหนังจากการถูกของแข็งตีมาที่ร่างกายเท่านั้นยังไม่พอค่ะร่างกายของเธอกว่า 80% ถูกแผดเผาจากของเหลวที่กัดกร่อนผิวหนังซึ่งเจ้าหน้าที่คิดว่าน่าจะเป็นกรดซึ่งแพทย์นิติเวชเชื่อว่า อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่น่าเศร้าสลดกับมอนสรัตอย่างมากโดยที่หนูน้อยมอนสรัตก็อาจจะได้รับความทุกข์ทรมานอย่างถึงที่สุดก่อนที่เธอจะเสียชีวิตค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะสิ่งที่ทำให้คนในชุมชนตกตะลึงแล้วก็ช็อกไปมากกว่านั้นก็คือว่า ทางทีมแพทย์นิติเวชที่ทำการชันสูตรพลิกศพตัวน้อยมอนสรัตได้ออกมาให้ข้อมูลค่ะว่าตัวของฆาตกรที่ก่อเหตุฆาตกรรมหนูน้อยมอนสรัตในครั้งนี้มีมากกว่า1คนแน่นอนค่ะ นอกจากนี้ยังมีการรายงานเพิ่มเติมด้วยว่าหนูน้อยมอนสรัตเนี่ยเมื่อมีการตรวจสอบร่างกายโดยละเอียดแล้วไม่พบร่องรอยของการล่วงละเมิดทางเพศนะคะแต่ว่าพบว่าที่ศพของเธอเนี่ยเธอถูกอุดจมูกแล้วก็ถูกเทปเนี่ยพันปากโดยเจ้าหน้าที่ได้วิเคราะห์ว่าช่วงเวลาที่หนูน้อยมอนสรัตเสียชีวิตอยู่ระหว่างเวลา 20 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาในเบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าการฆาตกรรมในครั้งนี้อาจมีแรงจูงใจมาจากการแก้แค้นหรือเหตุผลส่วนตัว เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับหนูน้อยมอนสรัตเนี่ยโหดร้ายมากนะคะเหมือนกับว่าตัวของฆาตกรเนี่ยมีความแค้นอะไรบางอย่างกับมอนสรัตหรือมีความแค้นอะไรบางอย่างกับพ่อแม่ของมอนสรัตค่ะในขณะที่ครอบครัวของมอนสรัตก็นึกไม่ออกเลยค่ะว่าใครจะสามารถทำเรื่องเลวร้ายกับลูกของพวกเขาได้เพราะว่าผู้คนที่อาศัยอยู่ในชุมชนเนี่ยก็รักใคร่กันดีโดยเฉพาะครอบครัวของมอนสรัตก็เป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นที่นิยมของคนในชุมชนค่ะและในตอนนั้นนะคะเจ้าที่ตำรวจจึงได้มีการสืบสวนโดยพยายามตามหาที่มาของกล่องดังกล่าวค่ะซึ่งในตอนนี้เจ้าที่ตำรวจก็ได้ทำการสืบตามหาคนร้ายจากกล่องที่คนร้ายเนี่ยใช้ใส่ศพของลุงน้อยมอนสรัตแล้วก็เอามาวางทิ้งไว้บริเวณถนนโดยกล่องแต่เดิมเนี่ยกล่องเนี้ยมันเป็นกล่องที่เอาไว้ใส่โต๊ะพับมีขนาดอยู่ที่ 80 x 80 เซนติเมตรโดยที่กล่องเนี่ยถูกทำความสะอาดทั้งภายในและภายนอกโดยที่ในกล่องนั้นไม่มีคราบเลือดแต่อย่างใดกล่องดังกล่าวอาจจะเป็นกล่องที่เพิ่งถูกซื้อมาไม่นานนี้เองเจ้าที่ตำรวจจึงได้มีการไปสอบถามร้านค้าใกล้เคียงกับบริเวณชุมชนค่ะว่ามีใครพอจะมีข้อมูลที่มาที่ไปของกล่องใบนี้บ้างหรือเปล่าหรือพอจะรู้บ้างไหมว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยมีใครมาซื้อสินค้าที่มีบรรจุภัณฑ์เป็นกล่องในลักษณะนี้บ้าง แต่ในตอนนั้นเจ้าที่ตำรวจเขาไปได้เบาะแสจากผ้าที่ใช้ห่อศพของมอนจรัตค่ะเจ้าที่ตำรวจเนี่ยพยายามที่จะไปตามหาร้านที่ขายผ้าตามที่ต่างๆที่ใกล้เคียงกับชุมชนโดยผ้านั้นเนี่ยเป็นผ้าปูโต๊ะพยายามที่จะไปสอบถามว่าเอ๊ะในช่วงนี้เนี่ยมีใครมาซื้อผ้าลายนี้สีนี้บ้างหรือเปล่าปรากฏว่า เจ้าของร้านขายผ้าเนี่ยนะคะเขาก็ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะว่าเนี่ยเป็นผ้าลายที่เขาเคยเอามาขายนะแล้วคนที่มาซื้อก่อนหน้านี้ในเวลาที่ไม่นานมากนะก็คือประมาณ 2-3 สัปดาห์ก่อนหน้านี้เขามีชื่อว่าอันโตนิโอ ซานดิอาโกค่ะ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบชื่อของชายที่มาซื้อผ้าปูโต๊ะและหลังจากนั้นผ้าผืนนี้ถูกนำไปใช้ห่อศพของหนูน้อยมอนสรัตว่าชื่ออันโตนิโอ ซานติอาโกพวกเขาก็รู้สึกสนใจในตัวของซานติอาโกขึ้นมาทันทีเพราะว่าซานติอาโก คือญาติของพ่อมอนสรัตก็คือเหมือนกับว่าเขาก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันอีกทีนึงค่ะ ซานดิเอโกนะคะได้อาศัยอยู่กับหัวหน้าภรรยาของเขาแล้วก็มาเรียลูกสาววัย10 ขวบในบ้านที่อยู่ห่างจากบ้านของมอนสรัตเพียงแค่12 เมตรเท่านั้นค่ะครอบครัวของซานดิเอโกนะคะเป็นครอบครัวที่ยากจนเขาอาศัยอยู่กับภรรยาและที่แย่ไปกว่านั้นก็คือในช่วงที่เขารับราชการทหารในช่วงปี 1980 เขาประสบอุบัติเหตุระหว่างการฝึกซ้อมทางการทหารทำให้เขาเนี่ยมีอาการทางสมองนะคะรวมไปถึงแขนซ้ายมีอาการพิการปัจจัยเหล่านี้จึงทำให้ซานดิเอโกมีปัญหาในเรื่องของการศึกษาและจากการที่ไม่มีการศึกษาทำให้เขาเนี่ยต้องทำงานที่ใช้แรงงานแล้วก็มีรายได้ต่ำในขณะที่ภรรยาที่ชื่อว่าคัวน่าเธอไม่ได้มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งนะคะเธอมีงานทำเป็นแบบพาร์ทไทม์เท่านั้นเนื่องจากเธอมีเวลาว่างที่น้อยมากจึงทำให้พ่อแม่เนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่กับลูกๆสักเท่าไหร่และลักษณะนิสัยของซานดิเอโกเนี่ยจริงๆแล้วคนในชุมชนก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เงียบขรึมขี้อายเก็บตัวซึ่งพฤติกรรมการใช้จ่ายเงินของซานดิเอโกเนี่ยเขาว่ากันว่าจริงๆแล้วการที่ซานดิเอโกได้รับความพิการจากการฝึกทางการทหารเนี่ยเขาได้รับเงินชดเชยจากทางการนะคะแต่ทว่าเงินนั้นซานดิเอโกไม่เคยให้ภรรยากับลูกเลยค่ะเขาเนี่ยกลับเอาเงินก้อนดังกล่าวไปให้แม่แล้วก็ป้าของเขาแทนค่ะโดยที่ครอบครัวของซานดิเอโกเป็นที่ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ของคนในชุมชนเพราะว่าคนในชุมชนก็รู้กันว่าหัวหน้าภรรยาของซานดิเอโกเนี่ยเธอเป็นคนที่ชอบพูดจาแข่งขันกับคนอื่นแล้วก็เธอเป็นคนที่แบบมีความเห็นแก่ตัวดูเหมือนกับว่าครอบครัวนี้จะเป็นครอบครัวที่คนในชุมชนไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ต่างจากครอบครัวของมอนเซรัตค่ะ และในตอนนั้นนะคะระหว่างที่เจ้าที่ตำรวจกำลังรอหมายค้นจากศาลเนี่ยพวกเขาก็ได้ทำการสอบถามข้อมูลอะไรไปอย่างเบื้องต้นกับคนในชุมชนเกี่ยวกับข้อมูลของซานดิเอโกและเหมือนกับว่าในตอนนี้ซานดิเอโกเขาก็รู้แล้วล่ะค่ะว่าเขาคือผู้ต้องสงสัยของคดีนี้แต่ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะได้ไปค้นบ้านของซานดิเอโกหรือเรียกตัวของซานดิเอโกมาสอบปากคำเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พบว่า ซานดิเอโกได้ทำการ shutdown ตัวเองด้วยการแขวนตัวเองเนี่ยอยู่บนต้นไม้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะและจากการพบศพของซานดิเอโกโดยที่สาเหตุมาจากการที่เขา shutdown ตัวเองหนีจากโลกใบนี้ไปเนี่ยมันเลยทำให้เจ้าที่ตำรวจตั้งทฤษฎีขึ้นมาว่าจริงๆแล้วซานดิเอโกอาจจะมีส่วนกับการฆาตกรรมหนูน้อยมอนเซรัตแล้วเขาเองก็อาจจะรู้สึกผิดในสิ่งที่ทำหรือมีความตั้งใจที่จะ shutdown ลาโลกเพื่อที่จะหนีการถูกสืบสวนสอบสวนหรือว่าเป็นการหนีความผิดนั่นเองค่ะแต่ประเด็นก็คือว่าคดีนี้เจ้าที่ตำรวจได้รับข้อมูลจากทีมแพทย์นิติเวชว่า คนที่ทำการฆาตกรรมหนูน้อยมอนสรัตไม่น่าจะมีแค่คนเดียวเท่านั้น สิ่งที่เจ้าที่ตำรวจต้องตามต่อก็คือว่าแล้วใครล่ะที่จะมีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับการฆาตกรรมหนูน้อยมอนสรัตอีกและในตอนนี้เจ้าที่ตำรวจเขาเชื่อค่ะว่าซานดิเอโกอาจจะมีส่วนกับการฆาตกรรมหนูน้อยมอนสรัตพวกเขานะคะก็เลยพุ่งเป้าไปหาคัวนาผู้ที่เป็นภรรยาของซานดิเอโกค่ะว่าเอ๊ะตัวของสามีเนี่ยพาเด็กอายุ7ขวบมาทำการฆาตกรรมที่บ้านเธอจะไม่รู้ไม่เห็นเกี่ยวกับการกระทำของสามีเลยเหรอและนั่นนะคะจึงเป็นที่มาทำให้เจ้าที่ตำรวจได้รีบไปค้นบ้านของซานดิเอโกและคัวนาค่ะ และจากการเข้าตรวจค้นบ้านของคัวน่านะคะทำให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยรับรู้ได้ถึงสิ่งผิดปกติบางอย่างค่ะพวกเขาได้กลิ่นของกรดและกลิ่นเหม็นเน่าลอยคละคลุ้งอยู่ที่บริเวณชั้น2ของบ้านกลิ่นนั้นรุนแรงมากจนถึงขั้นที่เจ้าที่ตำรวจเนี่ยต้องแบบว่าออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์หายใจในทุกๆ10นาทีแล้วก็ค่อยเข้าไปค้นใหม่ จากการตรวจสอบภายในบ้านเจ้าที่ตำรวจพบหลักฐานสำคัญก็คือกรดแล้วก็ผ้าคลุมโซฟาซึ่งคาดว่าน่าจะถูกใช้เป็นผ้าที่ใช้คลุมศพของมอนสรัตใส่ไปในกล่องค่ะและเจ้าที่ตำรวจยังพบกับถังไม้สีดำความสูง50เซนติเมตรเส้นผ่าศูนย์กลาง40เซนติเมตรมีร่องรอยของการใช้กรดเจ้าที่ตำรวจเชื่อว่าเจ้าถังไม้สีดำนี่แหละค่ะคือสิ่งที่ใช้เผาศพของมอนสรัตเท่านั้นยังไม่พอนะคะเจ้าที่ตำรวจยังได้พบเสื้อผ้าถุงเท้ารองเท้าของมอนสรัตในวันที่เธอสวมใส่ก่อนที่จะหายตัวไปด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเจ้าที่ตำรวจได้เข้าจับกุมตัวคัวนาค่ะเจ้าที่ตำรวจได้พยายามที่จะสอบปากคำเธอนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นกันแน่และในตอนนั้นคนที่อาศัยอยู่ในชุมชนที่มีบ้านใกล้กับคัวนาเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วในช่วงคืนวันที่17มีนาคมปี 2002 ซึ่งเป็นคืนที่หนูน้อยมอนสรัตหายตัวไปในเวลา 19:40 น.พวกเขาเนี่ยได้ยินเสียงดังมาจากบ้านของคัวนาค่ะเหมือนกับว่าพวกเขาเนี่ยกำลังทำการทะเลาะเบาะแว้งอยู่แต่ว่าเสียงการทะเลาะวิวาทเนี่ยมันฟังไม่ออกนะคะมันฟังไม่ได้สับว่าพวกเขาเนี่ยทะเลาะกันเรื่องอะไรอาจจะเป็นซานดิเอโกทะเลาะกับคัวนาเท่านั้นยังไม่พอนะคะชาวบ้านเนี่ยที่เขาอ้างว่าเขาแบบเหมือนกับได้ยินเสียงอะไรบางอย่างในคืนนั้นเนี่ยเขารู้สึกว่าตัวของลูกสาววัย10ขวบที่ชื่อว่ามาเรียจะอยู่ในเหตุการณ์การทะเลาะของพ่อแม่ด้วยแล้วเธอก็ได้ร้องไห้เสียงดังในวันนั้นคือไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าในตอนนั้นเนี่ยเพื่อนบ้านของคัวน่าเนี่ยเขาอาจจะได้ยินเสียงร้องของมอนสรัตแต่ว่าเข้าใจผิดคิดว่าเป็นเสียงร้องของมาเรียหรือเปล่า และสิ่งที่มันน่าขนหัวลุกไปมากกว่านั้นนะคะด้วยความที่คัวนาเนี่ยก็เป็นเครือญาติของหนูน้อยมอนสลัดนะเธอเนี่ยยังออกมาให้สัมภาษณ์นักข่าวระหว่างที่เจ้าที่ตำรวจตามหาคนร้ายว่าเนี่ยเธอเนี่ยก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าใครที่มันทำเรื่องแบบนี้ได้นะคะซึ่งเคสคดีอาชญากรรมเวลาที่เราดูข่าวอาชญากรรมแล้วมีคนมาสัมภาษณ์ให้ข้อมูลพูดจาดีมากเลยตอบได้เป็นฉากๆก็ระวังนะคะว่าแหล่งข้อมูลนั้นอาจจะกลายเป็นผู้ต้องสงสัยในอนาคตก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากนะคะเพราะว่าเขาอาจจะคิดว่าที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับเขาหรือเปล่าการที่เขาแบบมาออกข่าวบ่อยๆมาออกรายการทีวีบ่อยๆเดี๋ยวสังคมก็เชื่อเองแหละว่าเขาน่าจะเป็นแพะหรือเป็นผู้บริสุทธิ์นะคะอันนี้ก็หมายถึงคดีทั่วๆไปนะคะไม่ได้หมายถึงคดีไหนในประเทศเราเป็นพิเศษมาค่ะกลับมาที่คดีของหนูน้อยมอนสรัตค่ะในตอนนั้นนะคะเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเขาได้ข้อมูลค่ะว่าอันที่จริงแล้วเนี่ย คนที่น่าจะมีส่วนกับการฆ่าหนูน้อยมอนสรัตเนี่ย ไม่น่าจะมีแค่ ซานดิเอโกแล้วก็คัวนาแต่อย่างใดโดยในตอนนั้นนะคะเริ่มมีการรายงานค่ะว่ามีคนที่ชื่อเอนกราเซียแล้วก็เฟอร์นันเดสเนี่ยเอนกราเซียเป็นญาติกับคัวนาส่วนเฟอร์นันเดสเนี่ยเขาเป็นสามีของเอนกราเซียคือสองสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยเขาบอกว่าในวันที่เกิดเหตุฆาตกรรมหนูน้อยมอนสรัตสองสามีเอนกราเซียแล้วก็เฟอร์นันเดสเนี่ยได้มาที่บ้านของคัวนาด้วยค่ะแต่แทนที่เขานะคะจะห้ามคัวนากับซานดิเอโกไม่ให้ทำร้ายมอนสลัดแต่ในทางกลับกันค่ะเอนกราเซียกับเฟอร์นันเดสสามีของเธอกลับร่วมกระทำผิดในครั้งนี้ด้วยค่ะและนี่นะคะเป็นข้อมูลที่น่าตกใจมากนั่นหมายความว่าคดีนี้ผู้ใหญ่4คนรุมฆ่าเด็กคนเดียวค่ะซึ่งเหตุการณ์ในคืนวันเกิดเหตุที่เจ้าที่ตำรวจเขาสามารถสอบปากคำตัวของคนร้ายน่าจะเป็นผู้ใหญ่4คนนั่นก็คืออันโตนิโอซานดิเอโกแล้วก็ฮัวนาซานดิเอโกสองสามีภรรยาโดยที่ซานดิเอโกผู้เป็นสามีเนี่ยเขาได้ทำการ shutdown ตัวเองลาโลกนี้ไปแล้วกับผู้ใหญ่อีก2คนนั่นก็คืออันโตนิโอเฟอร์นันเดสกับเอนกราเซียซานดิเอโกสองสามีภรรยาที่เข้ามาที่บ้านของฮัวนาแต่ก็อย่างที่บอกค่ะว่าเฮ้ยผู้ใหญ่เนี่ยปกติเวลาเราเห็นคนทำร้ายเด็กเราก็ต้องเข้าไปช่วยเด็กใช่ไหมแต่ว่าสองสามีภรรยาที่ชื่อว่าเอนกราเซียแล้วก็เฟอร์นันเดสเนี่ยนอกจากจะไม่ช่วยมอนสลัดแล้วพวกเขานะคะยังร่วมกระทำการฆาตกรรมหนูน้อยมอนสลัดด้วยค่ะเหตุการณ์ในวันเกิดเหตุนะคะเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเขาก็คาดการณ์ว่าในระหว่างที่หนูน้อยมอนสรัตกำลังเดินทางกลับจากบ้านของย่าทวดเพื่อที่จะไปบ้านของเธอเนี่ย เธอได้พบกับฮัวนาระหว่างทางค่ะและในตอนนั้นฮัวนาเนี่ยไม่รู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่เธอเนี่ยได้ทำการดึงตัวหนูน้อยมอนสรัตเข้าไปในบ้านนะคะจริงๆแล้วมอนสรัตเนี่ยไม่ได้อยากเข้าไปในบ้านของฮัวนานะแต่ว่าเธอเนี่ยมาดึงตัวแกบังคับหลังจากดึงเข้าไปในบ้านแล้วเนี่ยก็ได้ทำการมัดมือมัดเท้าแล้วก็ได้ทำการสังหารมอนสรัตอย่างโหดเหี้ยมซึ่งวิธีการฆาตกรรมมอนสรัตเนี่ยเป็นอะไรที่โหดร้ายมากๆเริ่มจากการสาดกรดไปที่มอนสรัตทุบตีด้วยของแข็งเท่านั้นยังไม่พอตัวของฮัวนาเนี่ย เธอนี่แหละค่ะคือคนที่แทงไปที่ร่างของหนูน้อยมอนสรัตถึง36แผลในขณะที่ผู้ใหญ่อีก3คนนั่นก็คือซานดิเอโกที่เป็นสามีของฮัวนาแล้วก็คู่สามีภรรยาที่มาสมทบทีหลังนะคะนั่นก็คือเอนกราเซียกับเฟอร์นันเดสเนี่ยก็มาแบบช่วยกันจับมือจับเท้าของหนูน้อยมอนสรัตเท่านั้นยังไม่พอนะคะผู้ใหญ่4คนนี้แหละที่ได้ทำการปัดกวาดเช็ดถูอำพรางศพนำวัตถุพยานหลักฐานไปทิ้งตามสถานที่ต่างๆค่ะและจากข้อมูลดังกล่าวทำให้ชุมชนชาวโรมาเนียเกิดความไม่พอใจอย่างมากนะคะพวกเขารู้สึกโกรธแค้นกับการกระทำของผู้ใหญ่ชั่วทั้ง4คนค่ะแล้วแรงจูงใจมันคืออะไรใช่ไหมคะในตอนนั้นนะคะมีการลือกันว่าแรงจูงใจเนี่ยอาจจะมาจากฮัวนาเธอเชื่อในพิธีกรรมหรือว่าศาสตร์ลึกลับอะไรหรือเปล่าเพราะว่าผู้คนเนี่ยนะคะก็จะไปเชื่อมโยงจากการที่เป็นชุมชนชาวยิปซีมาจากโรมาเนียอาจจะมีความเชื่อในเรื่องพิธีกรรมแบบนี้หรือเปล่าเลยต้องการนำตัวเด็กเนี่ยไปฆาตกรรมเพื่อบูชายัญแต่เหตุผลที่แท้จริงเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยฮัวนาเธอรู้สึกอิจฉา แล้วก็ไม่ชอบตัวของมอนเซรัตมานานแล้วค่ะทำไมฮัวนาถึงรู้สึกอิจฉาครอบครัวของหนูน้อยมอนเซรัตใช่ไหมคะก็คือครอบครัวของเธอเนี่ยเป็นครอบครัวที่เป็นที่ไม่ชื่นชอบของคนในชุมชนเธอคิดว่าใช่สิครอบครัวของเธอมันยากจนไม่มีหน้ามีตาเหมือนกับครอบครัวของมอนเซรัตเท่านั้นยังไม่พอนะคะตัวของฮัวนาเธอยังอ้างว่าที่เธอทำแบบนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะล้างแค้นให้กับลูกสาวของเธอเพราะเธอบอกนะคะว่าตัวของมอนเซรัตเนี่ยได้ทำการกลั่นแกล้งบูลลี่มาเรียลูกสาววัย10ขวบของเธอซึ่งเรื่องนี้มาเรียก็เอามาฟ้องพ่อกับแม่แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยตัวของคัวนาและซานดิเอโกที่เป็นพ่อแม่ของมาเรียก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าพวกเขาคิดว่าสถานภาพทางสังคมของพวกเขาเนี่ยเป็นอะไรที่ด้อยกว่า สถานภาพทางสังคมของครอบครัวมอนสรัตมันเลยทำให้พวกเขาเนี่ยโกรธแค้นมากๆเลยค่ะโอ้โหเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อนะคะว่าจากเหตุการณ์ที่ลูกมาฟ้องว่าโดนมอนสรัตบูลลี่ที่โรงเรียนเนี่ยมันจะเป็นการลงเอยที่ โหดร้ายอะไรแบบนี้คือมันเหมือนกับว่า การบูลลี่เนี่ยเราก็ไม่รู้นะว่ามอนเซรัตไปบูลลี่มาเรียลูกสาวของฮัวนาจริงๆหรือเปล่า แต่ มันไม่ควรที่จะมีจุดจบแบบนี้และรุนแรงแบบนี้ซึ่งมันเป็นการรุนแรงที่เกินขอบเขตด้วยซ้ำอะนะฮะแล้วเอนกราเซียกับเฟอร์นันเดสอะทำไมเขาต้องมาร่วมฆาตกรรมหนูน้อยมอนเซรัตใช่ไหมคะคือเขาเนี่ยก็ไปได้ข้อมูลว่าทางด้านของสองสามีภรรยาคู่นี้นะไปขอยืมเงินคุณยายของหนูน้อยมอนเซรัตยืมเงินแล้วเป็นไงคะ บิดเบี้ยวไม่จ่ายค่ะเพราะว่าทั้งตัวของเอนกราเซียแล้วก็เฟอร์นันเดสเนี่ยเขาคิดว่าโอ้โหยืมเงินมาไม่เยอะมากนะสองสามีคู่นี้เนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยเขายืมเงินคุณยายของมอนเซรัตมาไม่เยอะมากไม่จำเป็นต้องคืนหรอกถึงไม่คืนนะยายของมอนเซรัตก็ยังร่ำรวยเหมือนเดิมแล้วลูกหนี้แบบนี้มันใช้ได้ซะที่ไหนนะคะมันก็เลยทำให้ครอบครัวของมอนเซรัตกับ ทางด้านของเอนกราเซียแล้วก็เฟอร์นันเดสสองสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยที่ไปยืมเงินเขาแล้วไม่คืนเขาเนี่ยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันเขาก็เลยคิดว่ามาจากความขัดแย้งนี้หรือเปล่าที่ทำให้สองสามีนี้เนี่ยไม่พอใจตัวของยายของหนูน้อยมอนเซรัตแล้วก็มาลงที่มอนเซรัตนะคะ และจากพยานหลักฐานทั้งหมดทำให้ศาลของสเปนตัดสินคดีในวันที่ 20 ตุลาคมปี 2005 ทั้งในตัวของ ฮัวนา เอนกราเซีย แล้วก็เฟอร์นันเดสนะคะ ตอนนี้ก็คือเหลืออยู่ 3 คนแล้ว เพราะว่าผู้ร่วมขบวนการอันชั่วร้ายอีก1คนเนี่ยเขาได้ทำการ shutdown ลาโลกนี้ไปแล้วนะคะ คือศาลเนี่ยตัดสินให้ทั้ง 3 คน จำคุก 25 ปี และต้องจ่ายเงินชดเชยให้กับครอบครัวของมอนเซรัตเป็นจำนวนเงิน 150,000 ยูโร แต่หลังจากนั้นนะคะ ตัวของฆาตกรทั้ง3เนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหติด 25 ปีแบบมันนานเกินไปแบบ 25 ปีเนี่ยคือฆ่าคนคนหนึ่งติดคุก 25 ปีสำหรับปูปูคิดว่ามันน้อยมากเลยนะ น่าจะแบบจำคุกตลอดชีวิตไปเลยอะไรแบบเนี้ยคือตัวของฮัวนาเอนกราเซียเฟอร์นันเดสแบบเขาก็ยังกล้านะกล้าที่จะขออุทธรณ์ ลดโทษหน่อย25 ปี ขอลดหน่อยได้ไหมนะคะ เมื่อกล้าขอนะคะศาลก็กล้าให้ค่ะคือศาลเนี่ยก็ลดหย่อนนะคะจาก 25 ปีเหลือจำคุก 23 ปีนะคะโอ้โห คนขอลดหย่อนโทษเนี่ยก็ว่ากล้าแล้วนะคะแต่ที่กล้ากว่าคือศาลค่ะ คือแบบทำไมต้องลดหย่อนไม่เข้าใจนะคะคือเหตุการณ์การฆาตกรรมที่เราเล่ามาเนี่ย คือศาลจะรู้ไหมว่าหนูน้อยมอนเซรัตเจออะไรบ้างก่อนที่เธอจะสิ้นลมไปอะนะคะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเคสคดีที่เราเอามาฝากกัน จริงๆแล้วฝากไว้นิดนึงค่ะคดีนี้มันมีเรื่องที่น่ากลัวแล้วก็ creepy ไปมากกว่านั้นก็คือเพื่อนๆจำมาเรียวัย10 ขวบที่เป็นลูกของหัวหน้าได้ใช่ไหมคะ จริงๆแล้วอ่ะเขาบอกว่าในคืนนั้นนะมาเรียก็อยู่ในเหตุการณ์การฆาตกรรมโดยเขาว่ากันว่าตัวของมาเรียเนี่ย เห็นทั้งหมดนะคะว่าผู้ใหญ่4คนเนี่ยทำอะไร กับมอนเซรัตบ้าง นั่นหมายความว่าเราไม่สามารถจินตนาการได้เลยนะคะว่ามาเรียเนี่ยเธอจะโตมาแล้วมีความทรงจำยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ เท่านั้นไม่พอค่ะข้อมูลนี้ไม่ยืนยันว่าเป็นความจริงนะคะแต่ว่ามันมีข้อมูลในเชิงนิติเวชออกมาว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะ มาเรียอาจจะ ไม่ใช่แค่คนที่อยู่ในเหตุการณ์การฆาตกรรมนะเธออาจจะมีส่วนร่วมนะเพราะว่าแผล บางจุดที่อยู่บนร่างของมอนเซรัตอะมันเป็นแผลที่ไม่ลึกมากแล้วก็ไม่ได้สูงมากนั่นหมายความว่า คนที่ทำการแทงเนี่ยจากตำแหน่งบาดแผลมีแรงไม่เยอะแล้วไม่ได้มีส่วนสูงในระดับที่ผู้ใหญ่สูงอะค่ะเขาก็เลยคาดการณ์ว่า มาเรียก็อาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ทำการ แทงมอนเซรัตเพราะอย่าลืมนะคะว่า บาดแผลที่อยู่บนร่างกายของมอนเซรัตมีถึง36แผล โอ้แล้วนี่ก็เป็นเรื่องราวที่น่ากลัวนะคะคือน่ากลัวตรงที่มาเรียก็ยังคงมีชีวิตอยู่แล้วเราก็ไม่รู้เลยว่าเธอจะ โอเคไหมอะนะคะคือเธอจะมีความทรงจำยังไงเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเครือญาตินะคะคือไม่ได้จะบอกให้เพื่อนๆมองโลกในแง่ร้ายนะคะแต่ว่าคนที่เรา ไว้ใจมากที่สุดหลายต่อหลายครั้งในโลกของทรูคามเนี่ยมันคือคนที่เป็นฆาตกรและนี่ก็คือเรื่องราวที่เราเอามาฝากกันขอบพระคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังกันจนจบ ร่วมกันปกป้องและดูแลลูกหลานของเราให้มีความปลอดภัยจากผู้ใหญ่ที่ชั่วร้ายแล้วก็ชอบรังแกเด็กนะคะช่วยกันเป็นหูเป็นตาปกป้องให้พวกเขาได้มีอนาคตที่ดีแล้วก็มีความปลอดภัยในชีวิตค่ะ